แฟนๆแห่ชม อั้มอธิชาติ เพื่อนไม่ทิ้งกัน มาให้กำลังใจแอฟ ทักษอร งานคุณพ่ออนุสรณ์ถือเป็นเพื่อนกันมาอย่างเนิ่นนานสำหรับนางเอกสุดเรียบร้อย แอฟ ทักษอร กับพระเอกขุนล่ำ อั้มอธิชาติ เจอกันตั้งแต่ละครเรื่องจำเลยรักเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แม้เวลาจะล่วงเลยมามากกว่า สิบสี่ ปี แต่มิตรภาพความผูกพันยังเหนียวแน่นเหมือนเดิม ซึ่งอั้มบอกว่าเป็นเพื่อนกับแอฟมา สิบห้าสิบหก ปีแล้ว แม้จะไม่ได้คุยกันตลอดเวลา แต่ก็ติดต่อกันเสมอ เจอกันคุยตลอด และอั้มยังแอบน้อยใจเล็กๆ ว่าไลน์ไปก็ไม่ค่อยตอบไม่ค่อยอ่าน ซึ่งแอฟบอกว่าบางครั้งจะอ่านหัวไลน์ก่อน ถ้ามาเรื่องของสุขภาพจะไม่ค่อยตอบ เพราะยังไม่ได้ทำตามในแบบที่เขาแนะนำเลย แต่เรื่องอื่นตอบหมดเล่าให้ฟังเกือบทุกเรื่อง ล่าสุดในงานสวดอภิธรรม คุณพ่ออนุสรณ์คุณพ่อของแอฟ ทักษอร อั้มอธิชาติก็ได้เดินทางมาให้กำลังใจ และแสดงความเสียใจกับแอฟ โดยมีการลงภาพทางอินสตาแกรมและเขียนแคปชั่นว่า ขอส่งกำลังใจให้กับน้องแอฟ และครอบครัวผักสุขเจริญด้วยนะครับ แอท แอฟ ทักษอรหลังจากที่โพสต์ภาพและเขียนแคปชั่นลงไปนั้น บรรดาแฟนๆ ต่างเข้ามาให้กำลังใจ ต่างเข้ามาคอมเมนต์ถึงมิตรภาพที่ดีๆ ของทั้งสองคนอาทิเช่น เพื่อนไม่ทิ้งกัน รักอั้มแอฟ คุณอั้มรักและห่วงใยน้องแอฟมาตลอด ขอบคุณนะคะ หรือในหัวกับโสระยา เรียกได้ว่าเป็นมิตรภาพที่ดีๆ และแสนอบอุ่นของอั้มแอฟที่ยาวนานกันเลยล่ะค่ะ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ